ครับวันนี้ลูกค้า BYD Atto สาม เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง เปลี่ยนโช้คอัพและชุดสปริงใช้งานในชีวิตประจำวันแก้ไขอาการเด้งส่ายด้านท้ายนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นเซตนี้ครับ เซตนี้ครับถือว่าเป็นชุดจบนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันของลูกค้า BYD Atto สาม ได้เป็นอย่างดีนะครับโช้คอัพ Tein Endura Go นะครับสีเขียวตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะของตัวที่เซตมาแล้วนะครับติดตั้งใช้งานร่วมกันกับตัวสปริงสปอร์ตนะครับของ YSS ตัวนี้จะเป็นตัว Performance นะครับจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความนุ่มและหนึบนะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนี้นะครับเป็นชุดที่นิยมมากๆนะครับรวมถึงความสูงนะครับจากตัวท้องถนนนะครับและตัวท้องรถนะครับจะมีความสูงที่พอดีพอดีนะครับไม่ใกล้กันจนเกินไปนะครับยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับทั้งหมดนี้พร้อมบริการติดตั้งและ setup ตั้งศูนย์ด้วยเครื่อง Hunter นำเข้าจากประเทศอเมริกาโปรแกรมตรงนะครับให้เรียบร้อยนะครับครบจบในที่เดียวสำหรับที่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจแก้ไขอาการเด้งส่ายย้วยส่ายนะครับให้กับรถ BYD Atto สามครับเรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ